ผมจะเอา ให้เอลลี่เนี่ย เอา แท่งสารอาหารนะครับ เข้าไปในยานครับ แล้วก็ไปใส่ไว้ในกล่อง ration box ครับ ration box มันจะไม่มีเน่าเสียนะครับ ไอ้ nutrient bar เนี่ย แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็นจรวดแรกนะครับ จรวดแรก แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็น Artifact นะครับ Transport Module ก็คือ เราจะขน เราจะไปยังนี่ครับ นี่ กราวิตัส Space Junk ก็คือเป็นซากอารยธรรมของ บริษัทกราวิตัสครับ ไม่รู้มันคืออะไร Space Junk ก็คือขยะอวกาศประมาณนั้นเลย มันเหมือนเป็น เป็นอะไรไม่รู้อะที่มันปลดมาจากยานในแบบในหนังหุ่นยนต์อะเออ ออกมาจากยานแม่เหมือน เหมือนของฉุกเฉินอะ เออ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีใครหรือเปล่านะ อาจจะมี robot อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะให้เอลลี่ไปนะครับ เออเอลลี่เนี่ย เอ้ย เราจะไม่ให้เอลลี่ไป พูดผิด เออเรามีฮัสสันครับ ฮัสสันเป็นนักบินครับ เออ แล้วก็ skill ไม่ค่อยเยอะครับสำหรับฮัสสันนะ เนี่ยมีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าฮัสสันเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเครียดครับ ถ้าไปที่ ไปอยู่ในยานครับ ไปอยู่ในยานที่ยานมันไม่ค่อยมีระบบ ระบบยังชีพเท่าไหร่ครับ นอนก็นอนพื้นครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเครียดน้อยครับสำหรับฮัสสัน เอาเป็นว่าตอนนี้พร้อมให้ฮัสสันออกเดินทางแล้ว แต่ว่าฮัสสันอยู่ไหนไม่รู้นะครับฮัสสันอยู่ไหนไม่รู้ นี่ไงฮัสสันกำลังมา ฮัสสันผู้ถูกเลือกครับฮัสสันคือผู้ถูกเลือกสำหรับภารกิจ Space Junk อันนี้ ไป มันคือ Operation Space Junk Let's go ฮัสสัน ฮัสสันมาเร็วฮัสสันขึ้นยาน Let's go ต้องเร่งหรือเปล่าแหมฮัสสัน อ่ะ ออกยานได้ฮัสสัน Let's go แปดออกยานครับ Rocket Platform แปดหกสาม ได้ทำการออกยานด้วยจรวดคาร์บอนไดออกไซด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แวบ ออกนอก map ไปแล้วครับ แผนที่ จังหวะนี้นะครับก็ใช้เวลา หนึ่งจุดสอง cycle นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลืมไป ผมอนุญาตให้ฮัสสันกินแท่งโปรตีนได้ก่อน เออ แท่งโปรตีนเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยแท่งโปรตีน แท่งสารอาหารนี่ฮัสสัน เดี๋ยวฮัสสันบอก เอ้า พระเจ้าไม่อนุญาต เราไม่สามารถกินแท่งโปรตีนได้ เออฮัสสันครับอยู่ อ่ะ อันนี้ครับ ฮัสสันขอเข้าไปดูในยานหน่อย ฮัสสันก็นี่ครับ อยู่อย่างนี้เลย นี่คือภารกิจของฮัสสัน ในการ ไปเก็บ กาวิตัส เอ้ย ไม่ใช่ Space Junk ขยะ ขยะอวกาศของบริษัทกาวิตัส จริงแล้วมันเหมือนในนี่แหละ อ่า พวกยานชูชีพอะ ยานชูชีพอะ ที่ปล่อยออกมาจาก ยาน ยานครับ อีกทีหนึ่งนะ ในการ์ตูนนะ ในการ์ตูน ในการ์ตูน ตอนนี้ก็ได้เวลาพักของฮัสสันแล้วนะ ได้เวลาพักของฮัสสัน เดี๋ยวขอเข้าไปดู ฮัสสันหน่อยว่าฮัสสันจะทำอะไร ในยาน ฮัสสันครับก็นี่โอเค ถอดหมวกมา แล้วยังใส่ไอ้ ที่ครอบอยู่ <laughs> ใส่ที่ครอบอยู่ กินแท่งสารอาหารเรียบร้อยแล้วครับ เออเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับตอนนี้ แต่ว่ามีดินโคลนถล่มนะครับ อาชการโดนดินถล่ม เดี๋ยวขอไปดูอาชการแป๊บหนึ่ง โอเค แบบนี้น่าจะกลับบ้านได้อยู่ดีครับ เออขุดกันอยู่อีกเมืองกัน ขุดกันอยู่อีกดาวครับ ขอกลับมาดูฮัสซันครับ ฮัสซันบอกฮัสซัน ปวดฉี่ครับ ปวดฉี่ เออทำยังไงดีปวดฉี่ ปวดฉี่บนยานครับ อืม ไม่มีห้องน้ำครับ เออจริงๆแล้วก็จำเป็นนะครับ ที่จะต้องให้ฮัสซันเนี่ยฉี่ในชุดครับ ฉี่ในชุด เอาเป็นว่าฮัสซันเนี่ยน่าจะไม่เครียดเยอะนะ ถ้าเกิดต้องฉี่ในชุดเนี่ย ภารกิจเราไปกลับแค่ สองจุดสี่ วัน สองจุดสี่ วัน ฮัสซันน่าจะทนได้ เอ้ย แต่ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ระบบนำร่องยานเกิดผิดปกตินะ มันจะมีสีเหลืองแบบนี้โชว์ขึ้นมานะ แต่ว่า ฮัสซันหลับอยู่ครับ ไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ยานมันอยู่ในสถานะที่แบบว่าออกนอกเส้นทางครับ เห็นไหม ระยะยาน ระยะทางของยานเนี่ย ไปถึงเป้าหมายครับ หนึ่งจุดเจ็ด ไซเคิล ถ้าฮัสซันยังไม่ทำอะไรต่อเนี่ย ยานก็จะไปถึงเป้าหมายช้าครับ ก็จะต้องทรมานอยู่บนนี้อีกเยอะ แล้วจริงๆแล้วไอ้ ไอ้อันเนี้ยเนี่ยแม่งชอบแบบ ชอบเป็นม่วงๆแบบเนี้ย ตอนที่แบบคนขับแม่ง แม่งนอนหลับอ่ะ เอ้า ฉี่เลยครับ อันไม่ไหว ฉี่ในชุดนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าฮัสซันจะเครียดหรือเปล่า สองจุดสี่ วันทนไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดูค่าความเครียดเนี่ย ตอนนี้ฮัสซันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ว่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือน เหมือนมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ มันเร็วมากเลยอะ มันเร็วมากเลยอะ มันจะถึงร้อยไหมวันเนี้ยฮัสซัน ผมว่าฮัสซันไม่น่ารอดครับ ในภารกิจนี้ อยู่ที่ว่า เราจะไปถึง เป้าหมายเนี่ยเร็วแค่ไหนครับ ในตอนนี้ อ่ะ เร่งเวลาเลย อ่ะ ตอนนี้อีกห้าวิครับ ก็ยานก็ใกล้ถึง Space Junk แล้วครับ ของกราวิตัส อ่า ฮัสซันนะครับ ได้ทำการ ไปเก็บ กู้วัตถุของ เอ้า เหมือน เหมือนการลงจอดเลย ใช่เปล่าวะ ไหนขอดูข้างในยานหน่อย ดูข้างในยานหน่อย ทำอะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะทำการ docking นะครับ เอ่อ เก็บ เก็บไอเนี่ย วัตถุอันนั้นนะครับ เข้ามาในตัวยานครับ ไหนขอดูอันนี้หน่อย เออ ประมาณนั้นเลยครับ อืม เหมือนทำการ docking ไอ้วัตถุเนี้ยเข้ามาติดที่ตัวยาน จะแตกแล้วฮัสซัน อ้าว นี่ไง แตกเรียบร้อยครับ ฮัสซันแตกเรียบร้อย <laughs> ทีแตกครับ อ่ะ ฮัสซันเครียดแล้วครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะ ผมว่าแตกอะไม่รู้นะว่าฮัสสันเนี่ยตอนเครียดเนี่ยฮัสสันจะ มี reaction ยังไงครับสำหรับเรื่องนี้นะแต่ตอนนี้ยานก็ใกล้ถึงบ้านแล้วแหละ เอ้าแต่ว่า ไม่อะไม่ว่ะ ฮัสสันร้องไห้ ฮัสสันร้องไห้อะอยากกลับบ้าน ฮัสสันอยากกลับบ้าน ไม่นะ ไม่นะยานจะลงจอดแล้วฮัสสัน จะถึงแล้วอ่ะ อีกนิดเดียว เนี่ยอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ขับยานดิขับยาน อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วครับ ฮัสสันร้องไห้อ่ะ ไม่นะ อ่ะ เฮ้ยหน้าแดงด้วยอ่ะ โอ้ยไม่สบายอีกอ่ะนอนแช่ฉี่ตัวเอง ไม่นะผมรู้แล้วว่าภารกิจนี้มันยากเกินไปถ้ายานมัน มัน ไม่เพียบพร้อม ต้องเป็นยานขนาดใหญ่เท่านั้นครับถ้าเราจะไปบุกเอาอะไรแบบนี้นะ อย่าฝืนไปเลยครับไม่งั้นจะเป็นแบบฮัสสันแบบนี้ครับ ยังยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก ฮัสสัน มาแล้วครับมาแล้วครับ artifact เรานะครับ เดี๋ยวหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ artifact ครับ เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ครับข้อมือของใครก็ไม่รู้ครับ เป็นแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ นี่ครับคือ artifact นะครับ ชิ้นแรกที่ ผมได้รับมาครับจากยานลำนี้กด remove ร่วงลงมา แล้วเราจะเอา ไปใช้กับอะไรได้นะครับเออเราสามารถเอาไปวางได้ครับในห้องห้องต่างๆนะครับมันน่าจะได้ เอ่อค่าตกแต่งนี่แหละแต่ว่าเอาเป็นว่า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแค่นี้แหละแค่นี้แหละอ่ะ ไปละไปละ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ สงสารฮัสสันนะสงสารฮัสสัน